เห็นว่าหลิงเปลี่ยนไป เปลี่ยนยังไง
หลิงเพิ่งรู้ว่าหลิงเอาแต่ใจ พอได้ลองเอาแต่ใจแล้ว ติดใจ ยิ่งเอาแต่ใจ ยิ่งดีต่อใจ ยิ่งเอาแต่ใจ ยิ่งได้ดั่งใจ ยิ่งเอาแต่ใจ ยิ่งชื่นใจ รู้อีกทีก็ได้ใจไปแล้ว
ลองชบาลองลองชบาเซลองชบา
แล้วชบาเกี่ยวอะไร
ชบานี่แหละที่ทำให้หลิงเข้าใจ รสชาติของความเอาแต่ใจ ใส่ ตั้งแต่ต้นจนถึงแก้ว คุณภาพได้ใจ ชบาโฉมใหม่ น้ำผลไม้ของคนเอาแต่ใจ ใส่ทุกขั้นตอน
ชบา